สามคนนี้
หนูเงียบมาก
อือหือ
แล้วแต่บางช่วง
ทำไมถึงคิดว่าฮาน่าซนที่สุด
แฮนน่าจะเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งค่ะ สมมติว่าทุกคนแบบว่ากำลังมุ่งแบบทุกคนกำลังเติมลิฟต์อยู่แฮนน่าก็จะเดินแยกไปแล้วก็
เออไปมีกล้องสองเขาชอบมีกล้องสอง
ใช่แล้ว
กล้องสามกล้องสี่
ซ้อมเต้นอะไรก็ไม่รู้ สมมติว่าวันนี้เราจะขึ้นโชว์ LikeABling ก็ไปซ้อมเต้น Oohlala ซ้อมทำไมไม่รู้เหมือนกัน
ว่าแล้วว่าทุกคนต้องตอบหนู ก็จริงๆหนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูซนนะคะ แต่ว่า
หรอ
มันเคยมีไปรายการหนึ่งป้าแล้วก็ถามว่าใครซนที่สุดแล้วเนี่ยทุกคนก็ตอบหนูก็เลยอ่ะโอเคก็ได้อะไรเงี้ย
ค่ะจริงๆแล้วตองก็ซนที่สุด
ก็สนใช่สนมาก
ใช่คือมันเหมือนกับ
ซนที่สุดจริงๆค่ะ
ตอนที่ถ่าย MV อะเนอะมันมีรถคันหนึงอะไรอย่างงี้คนอื่นก็แบบเห็นก็อ๋อรถ
เดินผ่านเฉย
ใช่ แต่พี่ตองก็คือเข้าไปเลยนี่อย่างงี้
ตอนไหนวะ
โอ้ตอนตั้งแต่
เพื่อนอะไรอะ
อูลาล่า
ทำอุลาล่าแล้ว
อ๋อ
ก็ขนาดไอฉากตอน
ตลกดีอะ
LikeABling อ่ะ ก็เอาไอตัวหมากรุกอะค่ะไปหย่อนในแก้วน้ำอะหนูก็งงว่าไปหย่อนปลานู่นปลานี่แล้วก็เอาโอเคเอาเลยพี่เต็มที่
ทำไมโดนเผาหมดเลยอ่ะ
ๆตองซนที่สุดค่ะทุกคน
ใช่
ใครที่มีความอ้องที่สุด
อุ้ยอ้องเหรอ
อมแปลว่าอะไรอะ
อ้องแบบ
อ๋องก็แบบอ๋องอ่ะ
อ้องอะแบบช้าช้า
มันเออช้ามันงง
ช้าแบบงงอะแบบอะอะไรนะพี่อะไรอะ
โอ้ยนี่ถ้าพี่พันธุ์อยู่หนูจะตอบพี่พันธุ์แล้วนะ
ในสามคนนี้อ่ะ เออจริง
อ่ะสามคนนี้ยากเลยอ่ะ
สามคนเหรอ ถ้าให้เลือกที่สุดในสามคนอะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม เฮ้ยตอบไม่เหมือนกันทุกคนเลยอะ
อยากรู้นะฮานาทำไมถึงเลือกตัวเองครับฮานา
เพราะว่าบางทีคำศัพท์ภาษาไทยเราไม่เข้าใจเราก็
อ๋อเออว่
อ่
จะถาม
า
า
ใช่เราไม่รู้ไงเราก็ถามเขา
อืมอาอายเป็นคนที่แบบว่ามีสมาธิกับตัวเองมากเกินไปค่ะอย่างเช่นอาอายเล่นโทรศัพท์อยู่ถ้าหนูแบบอาอายนี่นี่นี่อายก็จะ
หยุดโลกของอา
แล้วก็ พอทุกคนเงียบอายก็จะอะไรนะพี่
บ้ามันขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไร อืมขนาดนั้นแหละ
โอเค
แล้วอาอายครับทำไมถึงคิดว่าโจลีนเขาอองที่สุด
ไม่ก็แบบพี่โจเขาชอบแบบโป๊ะอะไรอย่างเงี้ยเขาโบบะมากเวลาเล่นทวิตหรือว่าแบบไปสมัครจอยลดาอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่รู้ว่าเปลี่ยนชื่อได้ก็แบบใช้ชื่อตัวเองโจลินคัมภีรพันธ์
ชื่อ คัมภีรพันธ์นามสกุล
ใช่แล้วก็แบบไปกดตามเรื่องที่แบบเขาแต่ง fic ให้กับพวกเราเองอะแล้วเขาก็จะแบบเฮ้ยโจลินคัมภีรพันธ์มากดเลาะมากดชอบอะไรเงี้ย
แล้ว
โอเคโอเค ก็คือปกติอ่ะพันเป็นคนที่แบบค่อนข้างอนามัยก็คือนอน4 ทุ่มอะไรอย่างงี้เออใช่แล้วเหมือนแบบพอเรามาทำงานตรงนี้เนี่ยบางทีมันก็ต้องเกินเวลาส่วนใหญ่มันก็เกินเวลาไปดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สี่ทุ่มตลอด ใช่ค่ะเวลาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำงาน
ใช่ แล้วเหมือนแบบพอมาเริ่มดึกเนี้ยสมองพันมันเริ่มแบบ
เบลอไม่รับแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเออมันต้องเป็นเวลานอนแล้วอะไรอย่างงี้มันก็จะเริ่มเบอร์เบอร์หรือไม่บางทีแบบเบอร์เบอร์ก็จะกลายเป็นแบบขำตลกขำไม่หยุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มไม่รับ ใช่ ลอย ลอยเลยค่ะแบบเขาจะแบบขำคลิปอะอยู่ก็ขำก็แบบ <laughs> อะไรก็อะไรวะ
เหมือนสับสวิตช์แล้วอะค่ะ
เออแบบไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าเวลาคุยกับหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะเวลาเล่นมุกอะบางทีพันก็จะแบบ
ใช่
ขำไว้ก่อน
อ๋อขำไว้ก่อนแต่เราไม่ได้
ขำไว้ก่อน
ขำไว้ก่อน
เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออ
น่ารักค่ะอองค่ะเป็นคนออง
ใครขี้โวยวายตลอดเวลา
เหมือนเขาแบบ เป็นคนช่างพูดด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบส่วนมากจะงอแงอ่ะ
เออชอบมีคำถามว่าทำไมต้อง
เออทำไม
ใช่ค่ะหนูชอบมีคำถามเป็นคนชอบตั้งคำถามค่ะ ใช่ค่ะ
น่าจะตัวเองมั้ง <laughs> จริงๆ หนูไม่ได้แบบว่าโวยวายด้วยซ้ำแต่หนูเป็นคนชอบทำเสียงแปลกๆ ชอบแบบ อะไรอย่างเงี้ยชอบทำเสียง
เออใช่ใช่
ไม่
แปลกๆค่ะ
แต่ที่หนูนึกได้ก็คือพี่ตออมจะเป็นคนที่หาของไม่ค่อยเจอค่ะ
อ๋อใช่
แล้วพี่ตออมอ่ะไอพี่ตออมก็จะโวยวายก่อน
เออใช่ เฮ้ยอันนี้ไปไหนวะ
แล้ว เฮ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะทั้งที่อยู่ด้านหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะโวยวายไปก่อนแล้วเขาหาของไม่ค่อยเจอเขาก็จะโวยวายโวยวายโวยวาย
ใช่แล้วอยู่เรา
ใช่ใช่
นั่งอยู่ดีออนก็จะแบบ
อะไรอย่างเงี้ยเออใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะจะเป็นแบบคำรามมากกว่าอะไรแบบนั้น
ออนเป็นอย่างเงี้ย
คำราม
ใครดุที่สุดครับ
จะไม่มีใครจริงจังเลยในเนี้ยสามคนนะไม่รู้เพราะหนูไม่รู้ว่าจะต้องตอบใครหนูก็เลยเลือกสองคนนี้เพราะว่ามันไม่ใช่ช้อยตัวเอง
ก็ดูแหละมั้งคือจริงๆอ่ะจริงๆไม่ใช่จริงๆเป็นคนใจดีแต่ว่าเวลาแบบถ้าต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยเราจะ
ไม่จริงๆพี่มาไม่ดู เป็นคนจริงจัง
อืมใช่
มีความแบบเออมีความจริงจังแบบมีความกล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า
ใช่ค่ะ เสียง
แต่จริงๆแบบใจดีนะ
เสียงเขาจะนิ่งๆแข็งๆค่ะเวลาแบบ
ใช่
เวลา concentrate หรือจริงจังอะไรสักอย่างเขาก็จะแบบเขาก็จะพูดแบบเข้าใจไหม
จริงเหรอ
อะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
จริงหรือเปล่า
คือเหมือนแบบบางทีเวลาเราเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเนอะแล้วแบบเราก็จะแบบไม่ได้ฟังพี่เขาพูดงานมันก็จะแบบทุกคนอะไรอย่างงี้เหมือนเรียกสติน้องๆทุกคนกลับมา
อืม แต่ จะพูดอย่างเงี้ยทุกคน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่
ค่ะ
ใครแบบตลกที่สุดครับ
อ๋อนี่คือเอาทั้งหมด
อ๋อทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะเราจะแบบเป็นโบบาทีมมากอยู่ด้วยกันเราเล่นกันตลอด
เอา เออจริง นี่อุตส่าห์พวกเราอยู่ที่นี่เราแบบก็เรียบร้อยขึ้นมาแล้วนะ
อุ้ยใช่พี่อันนี้คือเรียบร้อยแล้วไม่ทราบว่าสัมภาษณ์นี้จริงต้องแบบคลิปลุกไหมคะ
โอเคหาได้เลยครับ
คลิปลุก
คนอื่น
ยากอ่ะอุ้ยถ้าเป็นแกงนั้นน่ะตอบได้เลย
นู่นนู่นถ้าเป็นคุณแกงนุ่นตอบได้เลย
ตอบได้เลย
แกงนั้นไม่ชี้กันเองเหรอ
เออนั่นน่ะดิ ไอ้ค่ะ
นี่ในนี้หรอ
เราเหรอ
นี่เคยตลกสุดอ่ะ อุ้ย นี่เป็นแผนก support กันหมดเลย
ไม่รู้อ่ะ
ใช่เป็นสายซับหมดเลย
ใช่นี่เป็นแผนกขำ
สาย
ใช่
ขำอย่างเดียว
สายรอยืนขำอย่างเดียวเลย
สายซับแล้วก็สายส่งอย่างเดียวเลย
ชี้ปะล่ะชี้ปะล่ะมา
อุ้ย
สามสองหนึ่ง นี่ว่ากล้วย
เอาเหรออ่ะกลัวก็ได้
ใช่
เออนี่กล้วย
ไม่รู้ว่าปกติเป็นคนแบบซับคนอื่นอย่างเดียวไงเวลาพี่แฮนน่าส่งมาก็เอ๊ะตอบกลับอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่ที่ชี้พันเพราะว่าไอ้พันมันชอบทำตัวตลกตลกแบบอ่องๆของมันอะแล้วก็เลยเออเออมันตลกดีอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น
ไม่นี่ว่ากล้วยบางทีแบบก็มีมุมขำอ่ะ
ใช
เออ่แบบว่า
top form
ไอใช่ top form อ่ะก็โอเคอยู่นะ
แล้วฟอร์มโอเค
เออ
เออใช่เออแต่พูดถึงเวลาบางทีเวลากล้วยจะเล่นมุกอะ
number one
ใช่ก็เล่นก็เล่นเลยนะ
flow มากเลยนะ
เออใช่ แล้วเหมือนแบบบางกิริยามันก็จะทำหน้าตลกตลกให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะขำ
อ่า
ใช่กล้วยชอบทำหน้าตลก
reaction
อืมใช่ใช่
เมื่อกี้ เมื่อกี้แปลกนะคะ reaction น่ารักกล้วยเมื่อกี้ที่กล้วยทำหน้าแบบ มันก็เป็นของมันเองอะ
ไม่ต้องแปะทำให้ดูก็ได้
เป็นกล้วยอะไรกันค่ะเป็นกล้วยเป็นกล้วย
ค่ะ
อืม
ใครน่ารักที่สุดครับ
น่ารักใช่ไหมคะ โอเคค่ะหนึ่งสองสาม อืม ไปไม่ทันเลยไปไม่ทันเลย
เห็นนะเลิกลากกับเราแล้ว
โอเค เออ ไม่ตอนแรกจะตอบอาอายไงเพราะว่าแบบแฮนน่าจะไปทางแบบ สวย อันนี้ก็จะ น่ารักขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยหนูไม่ใช่เวน่ารักเท่าไหร่
ตอนยิ้มไง
อุ๊ยหนูรู้แล้วอันที่
เอ้ย
Hello Sun
จริงหนูต้องตอบแบบนี้นะเพราะว่าหนูเป็นคนแบบหนูรู้สึกว่าในวงอ่ะทุกคนจะชอบเล่นแบบแง่ๆอะไรแบบเนี้ยแต่
อืม
อ่ะเงี้ย
มีแค่หนูกับฝ้ายสองคนที่ไม่เล่น
ที่ไม่เล่นใช่จะไม่ค่อยชอบทำตัวน่ารัก
อ่าใช่
โอ้
โอ้
ย
ย
ไปสามสองหนึ่ง
ไอ้หนูว่าพา
อุ้ยเหรอ
ไอ้ยเหรอ
เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ไม่รู้อาจจะเพราะว่าพันชอบมาแบบมาเกาะเราด้วยมั้งคะ
เป็นเด็ก
คือเราเหมือนแบบว่าเป็นคนที่แบบอยู่กับรุ่นพี่แล้วเราจะชอบทำตัวเด็กอะไรอย่างนี้อืม
จริงค่ะ
หิวข้าวแล้วโอ้แป๊บนึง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 หิวข้าวแป๊บนึง
คือเมื่อกี้ทุกคนชี้ตัวเองหมดเลยยกเว้นพี่ใหญ่
ใช
อยากท่ราบว่าทำไมพี่ใหญ่ถึงแบบไม่ได้ชี้ตัวเองเหมือนน้องๆฮะ
ส่วนตัวเราไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองน่ารักค่ะ
แต่รู้สึกว่าตัวเองสวย
ว่าสวยใช่ไหม
ยาอะไรไม่
ทำไมล่ะทุกคนให้ซีเป็นคนดีหน่อยได้ไหม นั่นแหละฮะส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแบบน่ารักอะไรขนาดนั้นอะเออถ้าความน่ารักรู้สึกเป็นแบบเป็นพันเป็น
อืม
อาอายเป็นแฮนอะไรอย่างเงี้ยโซนนั้นมากกว่า
อืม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 